ใครที่กำลังมองหารถขนาดกลางที่ไว้ใช้สักหนึ่งคันวันนี้หนิงมี Toyota Altis คันนี้เป็นตัว 1.8 ตัว e-Sport ปี 2014 ราคาถูกที่สุดในตลาด 319,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านนอกกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก Toyota Altis ตัวนี้ใส่สเกิร์ตรอบคันออกห้างนะคะ ลูกค้าจ๋า จะบอกว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก แล้วทำไม Altis ถึงขายดีที่สุดในตลาด 1 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไหล่นะคะที่หาง่าย 2 นิยม คนนิยมเอาไปติดแก๊สกันมากๆ เพราะว่าระบบของเขาเนี่ยรองรับทั้งแก๊สและน้ำมันนะคะ แต่คันนี้บอกเลยรถไม่เคยผ่านแก๊สมาก่อนนะคะ ใครที่กำลังมองหาเข้ามาหาหนิงได้ที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กอลลอยขอบ 17 นะคะ ลูกค้า ด้านกระจกมองข้างของเขาเปิดปิดแบบอัตโนมัติมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ นี่ค่ะสเกิร์ตรอบคันที่หนิงบอกนะคะ ด้านมือจับของเขาทั้ง 4 บานเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ารองรับน้ำมันสูงสุดถึง E20 แต่ถ้าแนะนำหนิงแนะนำให้เติมเบนซิน 95 หรือ 91 นะคะ ด้านหลังของเขาเป็นโลโก้ e-sport สวยๆ แบบนี้ ตัวนี้มีไฟด้านล่างเนี่ยมีไฟมาให้ด้วยนะคะ เวลาที่เราเบรกเวลากลางคืนเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะส่องสว่างนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ที่สปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ ลูกค้ารถคันนี้กระจกทั้ง 4 บานเนี่ยมีโลโก้ Toyota ติดอยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้แล้วจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ ด้านระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดเต็มกันมาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Airbag ABS ระบบเสริมกำลังช่วยในการเบรกนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่120,000เท่านั้นนะคะพวงมาลัยของเขาเนี่ยมีปุ่มควบคุมวิทยุมาให้ เดี๋ยวหนิงไปเปิดด้านนู้นให้ดูนะคะ ลูกค้าตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเดือนเกิด โอ้โห โบเข้าไม่ได้อะ <laughs> โบเล็กไป <laughs> ไม่ว่าจะเป็นโปรเดือนเกิดลูกค้าเกิดเดือนไหน เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าโปรจะเป็นอะไรลูกค้าโทรเข้ามาหาหนิงนะ หรือว่าจะเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2 บาทกว่าๆเท่านั้น ตลอดอายุสัญญานะคะ ลูกค้า แล้วถ้าลูกค้าเครดิตดี จะบอกว่า ตอนนี้ลูกค้าสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียว ออกรถกับเราได้เลยภายใน 1 ชั่วโมง ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหน เรามีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศไทยนะคะ ด้วยรถสไลด์ แต่ถ้าลูกค้าอยากเจอเราไม่อยากให้ขึ้นรถสไลด์ไป เราก็มีบริการขับไปให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อยากจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ก็โทรหาเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านในกันต่อนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบหนังออกห้างมาเลยนะคะ ลูกค้าวิทยุ CD MP3 ช่องเสียบ USB มีกันมาให้ครบนะคะโอ้โห ด้านเก๊ะของเขานี่ใส่ของได้เยอะแบบจุๆเลยนะคะ ที่วางแก้วก็ตกแต่งแบบโครเมียมตัดกันมาแบบนี้นะคะ เกียร์ของเขาเป็นแบบ CCVI แล้วนะคะ ลูกค้า ออปชั่นของเขาเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะจัดเต็มออกห้างเกือบล้านนะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะ คันนี้เป็นเจ้าของได้ในราคา 319,000 บาทเท่านั้น ห้องผู้โดยสารของเขาเนี่ยจะบอกว่าค่อนข้างที่จะกว้างไปกันได้ทั้งครอบครัว สมรรถนะช่วงล่างเนี่ยจะบอกว่าเป็นรถที่เกาะถนนอีกรุ่นหนึ่งน้องๆแคมรี่เลยนะคะ แต่ท่านไม่ต้องไปซื้อแพง ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้า ห้องเครื่องของเขานะคะ ลูกค้าตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ โอ้โห เงาวับเลย จะบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้รักษามากๆนะคะ ลูกค้า คันนี้หนิงเอาไป test แล้วนะคะ ลูกค้า เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเงียบนะ คือภายในของเขาเนี่ยเราไปนั่งขับในห้องผู้โดยสารเนี่ยจะไม่ค่อยมีเสียงรบกวนด้านนอกเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะคะ ลูกค้า ใบมอกสติกเกอร์ที่ติดออกมาจากศูนย์เนี่ยก็อยู่กันครบ อย่างถ้ารถเดิมเนี่ยเครื่องเดิมเนี่ยจะมีสีป้ายมาแบบนี้นะคะ จากห้างนะ แสดงว่ารถเนี่ยไม่ได้เคยผ่านการแกะหรือการเปลี่ยนอะไรใด ๆ มานะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านที่กำลังมองหารถยนต์มือสองไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งอีโก้คาร์รถตู้ โทรหาหนิงได้ที่เบอร์ 099-408-2222 ขอสายหนิงโดยตรงก็ได้นะคะเราเนี่ยจะมีทีมขายอยู่ประมาณ 10 กว่าคน เราจะมีรถให้ท่านเลือกมากกว่า 300 คัน เรามีทั้งหมด 3 สาขานะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าหนิงจะเอารถอะไรมารีวิวให้พี่ๆดูอีก เรารับประกันให้ ตอนนี้เฮียก็แถมโปรมาให้อีกตัวหนึ่งนะลูกค้า ซื้อรถกับเราแถมฟรี warranty สูงสุดถึง 4 ปี แต่เงื่อนไขเนี่ยเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด โทรหาหนิงได้นะคะ เบอร์ที่หนิงให้ไปแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ